สวัสดีครับ ผมเอ็นอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่อยากจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่า อาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ แต่คลิปนี้เนี่ยไม่ได้จะมาเจาะลึกอาหารเท่าไหร่นะครับผม จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ การกินข้าวมันไก่นะครับผมว่า คนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกินข้าวมันไก่จะเกิดอะไรขึ้น จริงๆคลิปนี้ไร้สาระมากนะครับผมสามารถปิดไปทำอย่างอื่นได้เลยนะฮะ คือก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ผมช่วงที่ผมเป็นกรดไหลย้อนผมเคยทดลองด้วยตัวเองนะครับผม ข้าวมันไก่อ่ะจริงๆแล้วข้าวมันไก่อ่ะแคลอรี่จานหนึ่งอ่ะมันเยอะมากเลยนะเพราะเป็นอาหารที่มันมากตามชื่อไงข้าวมันไก่ แล้ว เวลาสั่งอ่ะก็ผมสั่งผมชอบสั่งแบบทั้งเนื้อหนังอ่ะเนื้อหนังข้าวมันไก่เลยแล้วก็ข้าว ผมไม่ได้สั่งผมก็สั่งข้าวมันไก่พิเศษเนื้อหนังนะครับผม ที่กินแล้วนะ มันจุกมากจุกแบบหายใจไม่ออกเลยครับผม แต่ว่าผมก็ลองทดลองดูนะตอนนั้นก็เริ่มหาข้อมูลแล้ว ข้าวมันก็มันแต่ว่าไก่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตอนนั้นเคยลองสั่ง ข้าวมันไก่แต่สั่งแต่ไก่นะแล้วมากินที่บ้าน แต่ว่าไก่ที่กินเนี่ย กินกับข้าวสวยธรรมดาไงที่ไม่ใช่ข้าวมันไง พอกินนะ ไม่มีปัญหานะ แต่ว่าถ้าผมไปกินที่ร้านอ่ะกินข้าวมันไก่สั่งมาจานหนึ่งเลยเวลากินเสร็จทีไรนะผมรู้สึกจุกอ่ะ จุกแบบอึดอัดอ่ะ คืออึดอัดแบบหายใจไม่ออกแน่นอกอ่ะแล้วก็ รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวไม่อยากทำงานเลย ผมก็รู้สาเหตุแล้วว่าในร่างกายของผมกรณีของผมนะมันน่าจะเกิดจาก ข้าวมันมากกว่าเวลาที่ผมกินนะ คือตัวไก่อ่ะ กับตัวน้ำจิ้มอ่ะผมคิดว่าสำหรับผมอ่ะน้ำจิ้มหวานหรือว่าน้ำจิ้มเขาเรียกว่าเต้าหู้ยี้อ่ะ สำหรับผมอ่ะไม่มีปัญหาแต่พอกินข้าวมันที่อยู่ในข้าวมันไก่นะมีปัญหาทันทีเลย แล้วก็เคยลอง2ครั้งเลยนะพิสูจน์2ครั้งเลย อีกวันหนึ่งก็ลองสั่งแค่ไก่แล้วก็กินกับข้าวสวยไม่มีปัญหากินกับน้ำจิ้มหวานกินกับเต้าหู้ยี้ก็ไม่มีปัญหา ไม่ใช่เต้าหู้ยี้สิเต้าเจี้ยว แต่พอวันไหนไปกินที่ร้านสั่งข้าวมันไก่เลย กินมีปัญหาตลอด ผมก็คิดว่าข้าวมันน่าจะเป็นปัญหาหลักของคนเป็นกรดไหลย้อนนะครับผมเพราะว่าข้าวมันก็ มันเป็นมันของไก่อ่ะบางร้านนี่ ใส่น้ำมันพืชลงในข้าวมันเลยนะ อันนั้นโหดเกิน ก็ผมก็คิดว่าสำหรับผมนะแล้วก็คนอื่นก็ด้วยถ้ากินข้าวมันไก่ก็ อาจจะต้องระวังเรื่องข้าวมันแต่ถ้าหากไม่กินข้าวมันไก่มันก็ไม่เรียกว่าข้าวมันไก่ใช่ไหม คือก็นี่แหละครับผมคิดว่าสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนแล้วข้าวมันก็น่าจะควรหลีกเลี่ยงนะครับผมแต่ว่าไก่เนื้อหนังเนี่ยส่วนตัวแล้วผมกินไม่มีปัญหาแต่ถ้าใครลองแล้วก็มาลอง เล่าประสบการณ์ผ่านกันได้ครับผมว่ากินข้าวมันไก่แล้วเป็นไงบ้างแต่สำหรับผมข้าวมันมีปัญหาแต่ไก่ของข้าวมันไก่เนี่ยไม่มีปัญหาครับผม จบคลิปนี้ไม่มีสาระเลยแค่อยากมาพูดเฉยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ